โรงงานนี้นะคะชื่อว่าแป้ง Moulin Signy L'Abbaye ค่ะ
Moulin Signy L'Abbaye นะคะ โอ้โห โอเค
ชื่อเรียกยากนิดหนึ่งเขาเป็นบริษัทหรือโรงโม่แป้งเนี่ยนะคะที่เปิดมามากกว่า 7 generation แล้วค่ะ เป็นสินค้าที่ใช้ข้าวสาลีที่ผลิตในฝรั่งเศส ก็คือปลูกกับ farmer ก็คือเกษตรกรรอบๆของโรงงานนะคะ
Superbe celui-là en plus.
เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือชั้นสวยมาก แล้วก็เขาเรียกอะไรนะคล้ายๆรัง
Feuilletage
รัง ผึ้งรังผึ้ง
avec le beurre.
รังผึ้งก็สวยมาก แล้วก็ที่สำคัญ สวัสดีค่ะซินเซีย swana นะคะ วันนี้เราอยู่ในงาน THAIFEX Anuga ปี 2023 นะคะ วันนี้เราอยู่ในเขาเรียกบูธในฝั่งต่างชาตินะคะ แล้วก็วันนี้เรามายืนอยู่ในบูธของแป้งฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการออกชื่อยากมาก ต้องให้เจ้าของแบรนด์เป็นคนออกชื่อให้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซาร่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็แป้งของโรงงานนี้นะคะ ชื่อว่าแป้ง Moulin Signy L'Abbaye ค่ะ
Moulin Signy L'Abbaye นะคะ โอ้โห โอเค
ชื่อเรียกยากนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็วันนี้ค่ะซินเซียแบบเดินผ่านมาหลายบูธแล้วก็ซินเซียเห็นแป้ง ซึ่งเขาจะบอกเป็นแป้งฝรั่งเศสด้วยความซินเซียเป็นเชฟเป็นเบเกอรี่อยู่แล้วทำเบเกอรี่กันแล้วก็เลยสนใจเป็นพิเศษว่าทำไมแป้งตัวเนี้ยมีคุณสมบัติอะไร
ค่ะ
แต่อย่างตรงนี้อยากให้พี่ซาร่าเนี่ยแล้วก็ทางคุณชอนใช่ไหมคะ ได้พูดถึง
ค่ะ
แป้งตัวนี้ก่อนว่าต้นกำเนิดมาจากที่ไหนความพิเศษมันคืออะไรค่ะ
ค่ะ Donc, il demande quelle est l'origine de ce moulin et quelle est la spécialité sur ce produit-là.
C'est un moulin familial qui remonte depuis 7 générations. On travaille que des blés français. On sélectionne les variétés de blé pour obtenir les meilleures farines, que ce soit pour la baguette, pour les croissants. On a une vraie expertise sur les différents domaines de la panification.
โอเค
ค่ะ
ค่ะก็เขาเป็นบริษัทหรือโรงโม่แป้งเนี่ยนะคะที่เปิดมามากกว่า 7 generation แล้วค่ะ แล้วนี่เป็น generation ที่ 7 แล้วค่ะ เป็นรุ่นที่ 7 แล้ว แล้วก็ความพิเศษของสินค้าของบริษัทเขาเนี่ยหนึ่งคือเป็นสินค้าที่ใช้ข้าวสาลีที่ผลิตในฝรั่งเศส ก็คือปลูกกับ farmer ก็คือเกษตรกรรอบๆของโรงงานนะคะเขาก็จะมีประสบการณ์แล้วก็ความรู้ค่ะที่เขาสะสมกันมาถ่ายทอดกันมาแต่ละรุ่นเนี่ยค่ะเพื่อจะปรับสูตรของแป้งเนี่ยให้ได้ตามความต้องการของผู้ใช้
แล้วไอความเขาเป็นแป้งสาลีของเขามันพิเศษตรงไหนคะ มันอยู่เขาเรียกภาคไหนของฝรั่งเศสมันความพิเศษคืออะไรคะเนี่ย
อ๋อ คือโรงงานเนี่ยนะคะตั้งอยู่ทางตอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือห่างจากปารีสประมาณเกือบเกือบ2
ค่ะ
ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่รู้ว่าโซนนี้ของฝรั่งเศสเป็นพื้นที่ในการเพาะปลูกข้าวสาลี แล้วด้วยการที่เขาเนี่ยทำงานกับเกษตรกรโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็เป็นผู้เลือก
ค่ะ
พันธุ์ข้าวสาลี
ค่ะ
ที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ที่ดีที่สุดแล้วเขาก็ใช้พันธุ์ข้าวสาลีเนี่ยชนิดเดียวเท่านั้นในการโม่เป็นผู้คัดพันธุ์เลย
ค่ะ คัดพันธุ์อันนี้มูลอนเซอยู่ทางภาคเอเชียหรือทำเบเกอรี่เนี่ยเราก็จะแบบมีแบบแป้งฝรั่งเศสแป้งฝรั่งเศสทั่วไปแต่จุดเด่นของแป้งฝรั่งเศสหรือแป้งตัวเนี้ยคืออะไรคะ
ก็เดี๋ยวขอทำความเข้าใจนิดนึงว่าแป้งฝรั่งเศสเนี่ยเวลาพูดถึงแป้งฝรั่งเศสเนี่ยมันก็จะมีหลายภูมิภาคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คำว่า T55 T45 T65 เนี่ยมันคือชื่อเฉพาะที่ใช้เรียกเปอร์เซ็นต์ของ ash อะของเถ้าอะ
เปอร์เซ็นต์ ขี้เถ้าเขาเรียกว่าขี้เถ้าใน
ขี้เถ้า ใน
ปกติแป้งขนมปังอ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ ash หรือขี้เถ้าอ่ะผสมอยู่ค่ะ
ใช่ นั่นแหละค่ะ
ก็คือถ้าเกิด T45 ก็จะเปอร์เซ็นต์ ash เท่านี้ T55 หรือ T65 ก็เปอร์เซ็นต์
ก็เปอร์เซ็นต์ ใช่
ash คือตามที่เราเรียกกันค่ะค่ะ
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกใช้แป้งเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ชนิดไหนความพิเศษของแป้งของ
ค่ะ
Moulin Signy L'Abbaye เนี่ย
ค่ะ
คือว่าเขาจะไม่แค่ผลิตแป้งเฉพาะชนิดหนึ่งเท่านั้นแต่เขาจะเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ว่าต้องการแป้งชนิดไหนให้ออกมา
ค่ะ
เขาเรียกไงอะ texture เป็นแบบไหนแล้วเขาก็จะมาปรับสูตรโดยใช้วิธีปรับสูตรของ process ของเขา
ค่ะ
ซึ่งผู้ใช้อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะโรงโม่เนี่ยมันมี process เหมือนกัน
บางครั้งอ่ะเราคิดว่าขนมเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยมันก็จะมี2อย่างคือเราทำสดๆใหม่ๆแล้วเราก็ทานเลย
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือ frozen เราก็จะมี frozen ก็คือบางขนมบางอย่างก็เป็น
ใช่
frozen เบเกอรี่ความแตกต่างของแป้งยี่ห้อนี้เข้าใจเรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่เพราะว่าเราก็มีลูกค้าหลายๆประเทศนะคะเพราะว่าอย่างเช่นแป้งของคุณชองเชโรมเนี่ยเขาก็ได้ส่งออกไปประเทศต่างๆแล้วอย่างเช่นประเทศอินเดียประเทศเวียดนามซึ่งภูมิอากาศและกันความชื้นเนี่ยมันก็แตกต่างจากที่ฝรั่งเศสถูกไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการปรับสูตรแป้งของเขาเพื่อที่จะให้เข้ากับอุณหภูมิในการทำขนมปังสมมุติเราทำขนมปังแล้วเราต้องเอาไป frozen มันอย่างเงี้ย
ไป frozen ค่ะ
เขาก็จะมีการปรับสูตรเพื่อที่ว่าขนมเนี่ยหลังจากออกมาจากการทำแล้วเนี่ยไป frozen
ค่ะ
แล้วก็ไป defrost
ค่ะ
แล้วก็เข้าตู้อบเนี่ย texture มันจะเหมือนกับขนมปังสดๆเลย
ใช่เวลาที่เราทานขนมปังหรือทำขนมปังเนี่ยหลายๆท่านก็จะรู้ว่าถ้าขนมปังพอเราอบเสร็จเนี่ยความสดของแป้งความ texture ของมันเนี่ยมันก็จะแตกต่างอย่างเวลา frozen food บางทีที่เราทานเนี่ยบางทีแป้งมันจะแข็งไปบางทีแป้งมันจะแบบไม่หอมแต่แป้งตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็น expert ในด้านนี้เขาก็เลยโดดเด่นในเรื่องการทำแป้ง frozen ออกมา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ หลังไมค์นะคะเสียแอบถามมาก็ จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าจะมีเชฟเขาว่าจะเป็นคนบริษัทนี้จะ train เชฟโดยตรง่
ใช
ก็คือมีเชฟเข้ามาแล้ว train ให้เข้าใจว่าแป้งตัวนี้เวลาที่เราไปทำขนมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็พูดง่ายๆเลยว่าเขาเข้าใจคนทำขนม
อ่า ใช
เข้าใจ่ผู้ประกอบการทั้งหมดเลยส่วนใหญ่
อืม แล้วก็ใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วตอนเขาเวลาเขาส่งแป้งไปตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผู้ใช้ก็คือเชฟของแต่ละร้านเนี่ยจะมาฝึกการใช้แป้งในที่ที่บริษัทเขาจะมีtraining center เป็นแบบว่าเป็นศูนย์สอนนะคะผู้ใช้ก็เลยจะรู้ว่าจะต้องปรับอุณหภูมิปรับ
ค่ะ
process ยังไงในการใช้อะ
โอเค ตอนนี้เรามี product อยู่ข้างหน้า ซึ่งทำมาจากแป้ง จากทั้งหมดเลย
ใช
ซึ่งคราวนี้เซียแบบ
่
อยากจะชิมละว่าความพิเศษของแป้งเนี้ย เป็นยังไงโอเค
โอเค
มีตัวไหนที่ให้เซียชิมบ้างคะ
Elle va goûter nos produits. Donc, qu'est-ce que tu proposes?
D'accord. Ben, un croissant, qu'elle coupe un croissant.
เขาบอกว่าก็ต้องเริ่มที่ croissant ก่อนเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวอยากให้กล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงค่ะ เวลาที่หั่น croissant เราจะเห็นว่าชั้น croissant จะแบบ
Et puis tu montres le velage,
อันนี้เป็น frozen มาหรือเปล่าคะ
le feuilletage.
ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ frozen นะคะอันนี้สด
เอ๊ะ
Superbe celui-là en plus.
เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือชั้นสวยมาก แล้วก็เขาเรียกอะไรนะคล้ายๆรัง
Feuilletage
รัง ผึ้งรังผึ้ง
avec le beurre.
รังผึ้งก็สวยมาก แล้วก็ที่สำคัญดูสีนะคะ สียังออกไม่ขาวไม่เป็นธรรมชาติต้องดูเป็นธรรมชาติมากเลย สวยมากค่ะ
ใน layer ทุกๆ layer เนี่ยมันจะเป็นสีของเนย และการที่แบบว่าโครงสร้างของมันเนี่ยไม่ยุบไม่อะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับแบบว่า
ค่ะ โปรตีน
โปรตีนของแป้งด้วย
ของแป้ง ค่ะ
แล้วก็กลิ่น
กลิ่นใช่เซียถามนิดนึงทำไมกลิ่นของเขาเนี่ย สำหรับตัวเซียนะเซียว่ากลิ่นแป้งของเขามีความพิเศษเป็นเพราะอะไรคะ
Elle a dit que l'odeur de ta farine est assez spéciale, hein. Ça sent bon, mais tu peux expliquer.
Faudrait qu'elle le mange devant tout le monde, devant la caméra, et qu'elle se régale.
เขาบอกว่าต้องชิมแล้วแหละแล้วก็จะได้รู้ว่ามันแบบว่า
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตชิมนิดนึงขออนุญาตนะคะ ไม่ใช่สิกิน croissant ต้องบีบเลยนะ
มันต้องบีเลย
ดูนะ นี่ดูนะคะ texture ของเขาค่อนข้างที่จะมีความเหนียว
นั่นนะกำลังจะคิดว่าเป็น
Regarde, elle le mange.
จะบอกว่า เป็น croissant ที่อร่อย แล้วก็รสชาติเนี่ย พอทานไปแล้วเนี่ยแป้งเขาแบบเข้าไปในปากแล้วมันทำให้เหมือนเราไม่ได้กินเนยธรรมดา
อ่ะ
มันเข้าแป้งดีแล้วนอกจากตัวนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ
ก็จะมีขนมปังบาเก็ตอันเนี้ยอยากจะ present นิดนึงว่า
ความพิเศษของมันคืออะไรคะ
ความพิเศษของมันคือจริงๆแล้วอ่ะขนมปังบาเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยอ่ะจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันแข็งแต่ว่าแป้งของเขาเนี่ยเขามีการทำสูตรที่แบบว่า texture ของมันอ่ะจะนุ่มในจะเหนียวเหนียวนุ่มอ่ะเออ
จะเขาเรียกว่าจะพอทานไปแล้วว่าเวลาโดนฟันอ่ะมันจะเหนียวมันจะนุ่มติดฟันมันแต่มันจะไม่กระด้างหรือแข็งเกินไปทำให้เวลาที่เคี้ยวเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อืม
มันสนุกกับการกิน
แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือว่า อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นของบ้านเรามันจะทำให้แป้งโครงสร้างของมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแป้งของเขาเนี่ยบาเก็ตเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยเราก็เก็บเข้าห้อง
ค่ะ
freeze ได้
ค่ะ
พอ freeze เสร็จก็เอาพอมา defrost แล้วเนี่ยtexture มันก็ยังเหมือนเดิมอืม
ก็พูดง่ายๆว่าแป้งของเขาพิเศษคือว่าไม่ว่าจะวางทิ้งไว้ข้างนอกหรือ frozen หรือเอาออกมาเนี่ย texture รสสัมผัสยังเหมือนเดิม
ใช
จะไม่ค่อยสูญเสียไปใช่โอเคได้ก็
่
เขาเรียกว่าท้ายเนี้ยอยากให้ทางพี่ซาร่าแล้วก็คุณได้ฝากอะไรกับ เขาเรียกนะ ผู้ชมนิดนึงค่ะ
Tu veux laisser un petit message pour tout le monde?
อยากให้เปิดใจกับแป้งฝรั่งเศส
On est enchanté par ce salon Thaifex. C'est la première fois que je viens en Thaïlande et je vois qu'il y a une vraie passion, un vrai intérêt pour la viennoiserie française et la baguette française.
โอเค ก็
Donc on est ravis.
เขาดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานไทเฟกซ์ปีนี้เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ได้เห็นว่า คนไทยอ่ะ ชื่นชอบแล้วก็แบบว่าเหมือนกับมี passion ในการ กินผลิตภัณฑ์พวกเบเกอรี่แล้วก็ของฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็หวังว่าเขาจะได้นำสินค้าเนี้ยมาให้คนไทยได้ใช้กันในเร็วๆนี้อะค่ะ
โอเคได้ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ซาร่าแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากค่ะเอ๊ะพูดภาษาขอบคุณภาษาฝรั่งเศส
Merci.
Merci, merci beaucoup.
พูด Merci beaucoup.
Merci à vous.
Merci à vous aussi.
Merci beaucoup ค่ะ
Au revoir.
บ๊ายบายค่ะ